อ๋อหมายถึงว่าเป็นศิลปิน อยากเป็นศิลปิน ครับ อายุเท่าไหร่แล้วลูก ฮะ
16ค่ะ
16หมายถึงว่าเคยร้องเพลงอยู่ไส
ตามรถแห่ตามเวทีไปเบิด
ตามรถแห่เอาฝากถือไว้ เอาถือประมาณนี้ หมายถึงว่าเคยร้องอยู่รถแห่
อันนี้ใส่เสื้อก็ได้อันนี้ใส่เสื้อ
เดี๋ยวถ้าข้าแม่ได้บอกนะเอาถือเอาก็ได้ โอ้ลองอยู่รถแห่ทั่วไป วันนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อบ่รับหนูจักเทื่อ
โอ้ไม่ต้องมาเคยติดต่ออะไรเจอแล้ว
ค่ะ
ว่ารับโทรศัพท์รับเทียกันทักมาแล้วแต่จังหวะแต่โอกาส เดี๋ยวไปเทศเสียงเลยบ่ มาหอดไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เดี๋ยวไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เดี๋ยวไปเทศเสียงไปเอาไม่ อะไรครับเอาไม้ไปน้ำบ่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสียงเนี่ยเพิ่นมาออดิชั่นเพิ่นมาออดิชั่น น้องเส้นดนตรีพอดี แต่ชื่อโอกาสเดี๋ยวเทศเสียงนักร้องไหม เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมาออดิชั่นนั่น อีลามาอีลามา
จะว่าให้ถือขี้ก่อนปุกลุกกัน
เพิ่นจะมีเสียงเทศเสียง วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เจสปอร์ตนะครับพี่โอมแล้วก็พ่อสิทธิ์นะครับ เอาง่ายๆนี่สิละ เทศเสียงทั้งเวทีทั้งห้างเลย
แสงตะเวนจ้า น้องเห็นวันนั้นตา ลาลูกไปสู่สาว หาเขาบอกคือเขาแล้วไอ้คนเขา ถือเด็ดขาดไปบ่มาแถวน้องลอยเหลือใจ อยากเหลือแล้วอายนั้นมา ตาแก้มบอกลา หา กัน น้องอิงราชนาหอมหวนสวัสดีค่ะ อนุญาตมาช่วยกันค่ะพี่น้อง
มีแวววะ
อ่า
เสียงวะ
เสียงสาดดีขนาดเลย
เสียเสียวะ
ขอบคุณค่ะ
สัวสัว
เสียงดีมากเลยนะ น้องอุ๋งอิ๋งเสียงดีมากเลย
คนซ้ำแม่งมีเสียงมันก่อสร้างวะ คือยังบอกยี่ละ
น้องอุ๋งอิงค่ะ
ฮะ
น้องอุ๋งอิงค่ะ
น้องอุ๋งอิงโอ
ค่ะ
้ โอเคอายุกี่ปีลูก
16 ปีค่ะ
ฮะ16 ปีโอ้
ค่ะ
อนาคตยาวๆไปเอาโอเคอยู่นะ
ค่ะ
เสียงแล้วเป็นคนอำเภออะไรก่อน
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภออยู่บ้านหยัง
ไม่อยู่บ้านน้องคู่หมู่สี่
บ้านนี้วะ
อดีตบ้านน้องคู่หมู่หาแล้วอยู่หมู่สี่ค่ะ
โอ้ใกล้ใกล้กันแล้วครับไอ้เนี่ย
อยู่ไหน
อายุหมู่14อยู่บ้านแห้งสารคาม
เออ
ใกล้กันบ่อีหลานมันเอามาไล่มาให้อีหลา
ขึ้นร้องก็ได้รับพวงมาลัยแล้ววันนี้
มาออดิชั่นได้มาไรแล้วเม
ดับ จอหนาอาจารย์ดนตรีดับ
โอ้ก็ได้มาได้แต่เว้นแต่ว่า
ตัวเสียง
ปาดพี่น้องครับลองลงมามาหัน
อยากให้ปรบมือให้กับบุคคลนี้นะครับผมมือให้กับคุณลุงทวีคุณป้าทวีสอนป้าอีกครั้งหนึ่ง
ปานี้ลง มาจากหันมาหัน ปาดพูดน้อยๆมันแม่งมีไหม เสียงว่าแม่นท่อสร้างมา
คนใหญ่
ไปลองอยู่ไสก่อนอีหล่าเคยไปลองอยู่ไสก่อน
และก็คุณลุงศักดิ์มนตรีคุณป้าสมคิดตามบุญนะครับเจ้าภาพอีกท่าน
หนูไปตามเวทีที่เขาจ้างค่ะ
หมายถึงว่ารถแห่ก็เคยไปลอง
หนึ่งนะครับ
แม่นค่ะ
คุณพ่อจันสอนคุณแม่สมทวินผลบุญ
อ๋อเป็น หมอลำสอบหมอลำซิ่งกับไป
คุณพิชิตชัยคุณจันแจ้งคุณสมคิดสอนฝ้ายพร้อมด้วยบุตร
ไปค่ะหนูเพิ่งหัดรำได้ปีเดียว
บัดนี้ยังเรียนอยู่บ่เนี่ยหมายถึงว่า
หลาน ทุกท่านนะครับไม่อาจเอ่ยนาม
บ่จ้ะหนูเรียนกศน.เอาหนูบ่
นะครับและก็
อ๋อเรียนกศน.
มีเวลาไปเรียน
วันนี้เราได้รับความ ขอบคุณจาก
เรียนกศน.
พื้นที่ใกล้เคียงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮนะครับท่านสนองชัยมุกดากรก็เสียงปรบมือให้เพิ่นแน่นะครับมาร่วมการร่วมงานและก็ที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือเจ้าของพื้นที่
เห็นน้องเขาทักมานะครับหลังจากที่นุ่มโจ ทัก นะครับหาศิลปินอยากได้ศิลปิน 2-3 คนขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ท่านทวีศักดิ์จันทูลผู้ใหญ่บ้านหนองคูหมู่
น้องเพิ่นก็เลยทักหา
5นะครับท่านพรสวัสดิ์แสงสกุลผู้ใหญ่
บัดนี้ เรียนกศน.
แม่นค่ะ
บ้าน
ถ้ามีงานนี่ไปได้สู้งาน
หมู่ 4นะครับ
ได้ค่ะ
และก็ได้รับเกียรติจาก
ก็ซ้ำกันกับแน่นี่วะนี่
บอแมงปอ
คุณลุงนะครับร้อยตำรวจเอกวีร
เน้นนี่ 19
อ๋อแน่นี่19 กับหุ้นซ้ำกันครับบัดนี้
พันธ์จันสมุทรนะครับคุณลุงใหญ่นะครับจากสภ.คูคต
โต
ถือว่าน้องไม่เต้ดาว
ปทุมธานีนะครับและก็ร้อยตำรวจเอกวินัยจันสมุทรนะครับคุณลุงอีกท่านหนึ่งวันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนสิให้นายตำบลก่อนจะให้คุณพ่อเพิ่นกล่าว
ไปเสริมจมูกอย่างน้อย กินข้าวอีกหลายๆ นี่กัน เคยไปอยู่หมอลำใหญ่บ่เคยขึ้นเวทีหมอลำใหญ่บ่
บ่เคยค่ะ
เปิดงานอยากฟังเสียงเจ้าภาพ
บ่เคย
อยากฟังเสี
บัดนี้แม่เสียว่าเป็นห่วงซะบ่สมมติว่าไปงาน
ยงเจ้าภาพนะครับเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเบายังกับพี่กับน้องบุญลุง
อันนั้นอันนี้แต่ว่าหมู่อยู่นี่ก็อยู่นี่เบิดเห็นบ่นั่นเห็นบ่ น้องแนนนี่ นั่นก็19 ปี
โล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 
ก็อยู่อำนาจเจริญนำกันคือกัน มี
คันน้องมักแม่ก็บ่ขัดค่ะ
ก็ขอกราบเรียน
ครับ แม่เคยหู
ทุกหน่วยทุกงานนะครับขอ
เคยเบิ่งหมอลำสาวน้อยบ่
เคยอยู่ค่ะ
อ๋อมื้อนี้จักโลนี่จากบ้านมานี่
ขอบพระคุณ
สอง บ่แม่น <chuckles> บ่พอโลดอกค่ะ
พี่น้อง ที่มา
อ๋อคือ
อยู่หมู่ 4นี่ค่ะ
ร่วมงานนี้ด้วยครับ
จังหวะ
อยู่บ้านหนองคูค่ะ
งานนี้งาน
ดีพอดีตอนนี้ไหม
ค่ะ
ฟรี
อ๋อ
ผม ในฐานะเจ้าภาพก็ขอให้เบิ่งหมอลำด้วยความสนุกสนาน
งานฟรี
อย่าให้มีเรื่องเกิดการตีกันทะเลาะวิวาทกัน
แต่ว่าบ่เคยเมืองสาวน้อย เคยเมืองบ่
ให้เบิ่งหมอลำ
เคยอยู่ค่ะ เคยเบิ่ง
โอ้
ไปด้วยความราบ
ติดตามเพจตลอด
ครับ
รื่น
ค่ะ
เคยติดตามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ
พี่น้องฟังเสียงแล้วเพียงไงครับพี่น้องครับ แต่ว่าเมืองแล้วโอ้
คือว่าอปพล
บ่ธรรมดาครับ16 ปี
ตำบล หมู่จานหมู่ห้า
ถือว่าพรสวรรค์มี พรสวรรค์มี
แล้วก็ สหผู้ใหญ่บ้าน
พรสวรรค์มี
กำนัน ขอขอบพระคุณอย่าง
อายุ 16 ปี
ไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับครับผมสวัสดีครับ
เพราะว่าอยู่นี่ก็ร้องเล่นเต้นรำไปน้ำกัน ร้องเล่นเต้นรำเต้นได้บ่
ว่าหน่อยๆต้อยบักหลายนะครับขอบคุณอีกครั้ง
พอได้บ่
พอได้อยู่จ้ะ <laughs>
นะครับ วันนี้นะครับเรามีโดรนอากาศยานนะครับบันทึกภาพตรวจจับนะครับ
เพราะว่าอยู่นี่ก็ ร้องเล่นเต้นรำไปด้วยบางคนก็ร้องไปน้ำเต้นไปน้ำเพ่งชู้ใหญ่ๆนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างบันทึกภาพการจัดงานบันทึกตรวจจับ
เราจะได้โชว์ความ
ค่ะ
อาวุธเรดาร์นะครับขอเรียนชี้แจงว่า
สามารถไปด้วย แล้วก็ถึงเวลาร้องก็ร้อง
ผู้ใดสี่มาสั่ง
เวลา
ค่ะ
ความวุ่นวายสั่งความไม่สงบภายในงาน
ลำก็ออกลำในลำเรืองสินะออกไปเตยออกไปยังน้ำกัน
ให้ล้มเลิกไปที่นั้นเสียนะครับวันนี้
อายุ 16 ปีก็สมอซีแล้วเนาะ อนาคตยังไกลอนาคตยังไกล
ทางเจ้าภาพนะครับมี มาตรการรัดกุมนะครับลำดับต่อไป
พ่อมานำบ่นี่
พอมากค่ะ
นะครับเพื่อไม่เป็นการเสีย
พออยู่หนาหาร
อ๋อพ่ออยู่หน้าเวที
เวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ ท่านกำนันจักรีศรีทองนายตำบล
เอาลองสดๆไอ้ฟังจากเพลงนี่ เอาเพลงนางไอของน้องก็ได้บ่ไปหยัง
กำนันตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
บ่ติดลิขสิทธิ์ว่าลองสดๆดึงไม้ลงอย่างน้อย
นะครับ ประธานในพิธีกล่าวพูดคุยกับพี่น้องบ้านหนองคู่และกล่าวเปิดงานในค่ำคืนนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
เริ่มเลยเหรอคะ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
อายก็ได้
นะครับ
ฉายาผาแด
วันนี้นะครับที่พี่น้อง
ง จากมือแห่บั้งไฟ
ที่มาร่วม
สมัยเรียนม
เบิ่งหมอลำคณะใหญ่
เป็นคู่จีนอินแหง
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ
จนแอบฝันไปฮอดงานแต่ง
โดยท่านเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เสียดายแหงบุญหัก
และทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ
บ่เทิ ง
ให้กับคุณพ่อเรียมสอนฝ่าย
อายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเพิ่นพอปัญหา
นะครับ คุณแม่รอดสอนฝ่ายนะครับ โดยที่ขาดก็ได้นะครับเจ้าภาพใหญ่
น้องเลยต้องมั่งสัญญา
นะครับ หลายๆท่านนะครับ
เข้าวิวาแบบว่าใจ
โดยเฉพาะคุณเพียรสวนฝ่ายนะครับ
ขาดครึ่ง
แล้วก็คุณเกียรติ
วันที่อายได้ดี
รวมคุณแม่บัวสอนสวนฝ้าย
ชาวบ้านบายสี
นะครับ
น้องได้แต่ลี
แล้วก็ คุณประสิทธิ์นะครับ
บัง
เจ้าภาพใหญ่นะครับ
บ่กล้าไปห่วมไปฮอดไปถึง
คุณยุพินสอนฝ้าย นะครับ คุณสันมนตรี
ชาตินี้ได้ลี
นะครับคุณสมคิดคำบุญ
เห
นะครับคุณจันทรนะครับ
ตุใจ
คุณ
มือบุญบังไฟ
สมสวิสมบุญ
บ่ลืมดอกอายริมฝั่งหนองหาน
นะครับ คุณพิชัยกันแก้ว นะครับ
เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผา
คุณหลีสอนฝ้าย นะครับนางสาววิไลสอนฝ้าย นายดำรงเจริญสุขนะครับที่เป็นหลานนะครับทั้งหลาย
แดงนางไอ ด้วยสัญญา
นะครับ
สิบ่
นางสาว
ให้ลม
วิสุดา
คือน้องหาน
นะครับนายปิยวัฒน์คำเมฆ
ใหญ่ แต่ก็เฮ็ด
นะครับเป็น
คือเว้าบ่ได้
หลาน นะครับ
ผาแดงนางไอ
แล้วก็คุณอภิสิทธิ์คำบุญนะครับนางจัน่
ขาดใหญ่สา ยแน น คิดฮอดผาแดงนางไอฮักแหง
สาพรคำบุญนะครับเป็นหลานนะครับ แล้วก็
แต่สุดทางฝัน
นางสาวไพลินสอนฝ้าย
อีกจากศาสตร์ก็ยังยืนยันอยากเกิดร่วมกัน
นางสาวสุธามาศสอนฝ้ายเป็นหลาน นะครับแล้วก็
อยากเอิ้นว่าแฟน
นายวิชุนะครับสมบุญนะครับ
สิฟ้อนแห
แล้วก็นางสาว่
บังไฟ
ธิดารัตน์สมบุญ
เพื่อต่อบุญไป
ขอบคุณ
ถวยพญาแทน
นะครับ ลูกหลานทุกคน
อีนางไอยังมันยังแก่น
นะครับที่ ได้เดินงานในวันนี้นะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของท่านเจ้าภาพ
รอผูกสายแนนผ้าแดงของน้อ
แล้วก็พี่น้อง
ง
เจ้าบ้านน้องคู่หมู่หาวนำนะครับ แล้วก็พี่น้อง
ใช้ได้ใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
ชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ
เอาจะได้กับฝาก แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ
หายากนะครับที่มีเจ้าภาพใหญ่ใจดีแบบนี้การต้อนรับปีใหม่อีก
เป็นจะได้พี่น้องจังโปรดติดตามหรือพี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เยอะๆครับมานะครับเป็นแบบไหนครับน้องเฮาสิโอเคบ่ครับเสียงเป็นแบบไหนพี่น้องจังคอมเมนต์เป็นตารับบ่เป็นตารับหรือพี่น้อง
ผมเกียรติครับเจ้าภาพใหญ่ครับนะครับ ดีบ่ครับดีบ่ดีบ่ โอ้ยพี่น้องตอบรับ นะครับเป็นอย่างดีนะครับ
ความเห็น
วันนี้สังกะสีแตกแน่นอนเจ้าภาพนะครับ
นะครับ ความเห็นมากันใต้คลิปฝากด้วยน้องอุ้งอิง
ดีใจกับเจ้าภาพนะครับ ผมเองในฐานะกำนันตำบลจาน
นะครับอายุ 16 ปีมาพร้อมกันกับแม่มาสมัครหลังเวที
นะครับ
นะครับฝากแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ให้พี่น้อง ในการสนับสนุนหลานแบบนี้นะครับ
ซอยเมืองแง่ง นะครับซอยเมืองแง่ง
โดยสนับสนุนทั้งเจ้าภาพ
สนับสนุนเพื่อได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันจังใดจังฝากเมืองแง่งกันแล้วกันครับ
ที่มาในงานมาเบิ่งงาน เจ้าภาพ
บอสโจได้มองเห็นแววของน้องอุ๋งอิ๋ง จึงได้รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อย เพชรบ้านแพง